นะฮะว่าเรายังสามารถจับจ่ายซื้อสินค้าได้แต่ว่าอย่ากาดตกล่าสุดแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเนี่ยนะฮะตอนนี้เวลาเราเข้าห้างสรรพสินค้าก็ดีเนี่ยนะฮะอย่าง Tesco Lotus ทั่วประเทศเลยณวันนี้ขานรับมาตรการเนี่ยนะฮะป้องกันโควิด -19 ยกระดับการป้องกันเนี่ยนะฮะทั้งภายในสาขาไฮเปอร์มาร์เก็ตและสาขารูปแบบ express อย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นต้องรีบมาบอกคุณผู้ชมเพราะว่าเผื่อว่าเวลาท่านเข้าไปใช้บริการต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาวางฟีเจอร์และเทคโนโลยีต่างๆตอบรับยุค New Normal มีอะไรบ้างจิตดี
อย่างเช่นนะคะ
นี่
ยกตัวอย่างเลยนะคะ Smart Detector ค่ะ เป็นระบบอัจฉริยะ
อ๋อ
วัดอุณหภูมิ และตรวจสอบการใส่หน้ากากของลูกค้าอัตโนมัตินะคะ ก่อนที่จะเข้าสาขาค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเวลาท่านไปห้างสรรพสินค้าตอนนี้ที่มันทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นก็คือแอร์ฮะเครื่องปรับอากาศคุณผู้ชมฮะเขามีการติดตั้งระบบเรียกว่า UV filter โอ้ตอนนี้ห้างเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะที่โลตัสโดยเครื่องปรับอากาศจะฆ่าเชื้อโรคยังไม่พอถ้าตอนนี้คุณผู้ชมไปนะฮะห้างในบ้านเราอย่าง
ค่ะ
Tesco Lotus ทั่วประเทศเขาจะมีการตั้งอุโมงค์พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดรถเข็นด้วยนะฮะหลังจากใช้งานเสร็จอีกอันหนึ่งคือช้อนส้อมจะมีการฉายแสง UV เพื่อฆ่าเชื้อภายในศูนย์อาหารอ๋อปกติตอนแรกที่ว่าจุ่มน้ำแล้วตอนหลังอันนี้จะดีกว่าเห็นไหมฮะภายในศูนย์อาหารยังมีการจัดเว้นระยะที่ห่างด้วยที่สำคัญก็คือว่า
เออ ห้องน้ำนะใช่ค่ะเป็นห้อง
ห้องน้ำ ขอดูห้องน้ำหน่อยซิเป็นยังไงบ้านเรา
จะเห็นนะคะ ลักษณะห้องน้ำแบบไร้สัมผัสค่ะทำงานผ่านระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลย
อ๋อ
พูดง่ายๆคือมือไม่ต้องไปสัมผัสใดๆเลย นี่ค่ะ
เพิ่งเห็นจริงอ่ะอันนี้
นะ
นี่ฮะแล้วยังไม่พอเนี่ยนะฮะระบบเซ็นเซอร์โดยในเดือนกันยายนนี้เขาจะมีการเปิดสาขาใหม่ในรูปแบบไฮเปอร์มาร์เก็ต2สาขาก็คือปทุมกับสมุทรปราการเทคโนโลยี
ค่ะ
New Normal ครั้งนี้เนี่ยนะครับยังมีการให้บริการที่เขาเรียกว่า
Omni Channel ค่ะ เพื่อรองรับการเติบโตของ online shopping ไม่ว่าจะเป็น Chat and Shop ให้กับลูกค้าสามารถสั่งสินค้าได้โดยตรงกับสาขาที่สะดวกใกล้บ้าน พร้อมกับมีการจัดส่งถึงบ้านด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันมีให้บริการใน 105 สาขา หรือบริการ Chat and Collect ค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าสั่งสินค้าโดยตรงกับสาขาที่สะดวก และมารับสินค้าด้วยตัวเอง ตอนนี้มีให้บริการใน 220 สาขาค่ะ
นี่คือส่วนใหญ่เวลาไปนอกจากสแกนอุณหภูมิเราลืมนึกไปเลยเรื่องแอร์แต่ของเขามีนะฮะในการฆ่าเชื้ออ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องของคนวงการบันเทิงที่จากไปก็
ใช่ มีแล้ว